อ่า ถ้างั้นเริ่มเลยเฮีย ถามก่อนใครจะดูห้องไหน กูจะได้รู้
คือเอาใหม่อีกทีไม่เข้าใจ
เนี่ยมันจะมีห้องห้องหนึ่งใช่ป่ะ ให้เราจำ ให้เราจำเว้ย ส่วนไอ้เฮียนี่ที่มันขึ้นมาเนี่ย
อืม
คือมันมีสิ่งแปลกประหลาดเข้ามาแล้ว ให้เราจำ
อือฮึ
ทั้งหมดนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดเกิดอะไรแปลกๆก็บอก เดี๋ยวแจ้งให้ ก็จะมี ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำ แล้วก็เอ่อนอกบ้าน
โอ้ ไอ้เหี้ยเหมือนความจำกูดี
ส่วนเอ่อ Anomaly Type เนี่ย มันมีประตูเปิดปิดเอง มีรูปผี มีผีสิงในรูป รูปขยับ มีเงามืด แล้วก็ เอ่อโถส้วมกับซิงค์ล้างหน้าขยับ กล้องพัง ไอ object อันนี้กูลืม มีผีแล้วก็มีอื่นๆที่มันระบุไม่ได้ มีแค่นี้
ว่ารูปในห้องมันก็น่ากลัวพอแล้วนะ
<laughs> เนี่ยอ่ะเดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาชมทีละห้อง รอบนี้ให้จำก่อนโอเคปะ ถามก่อน ใครจะจำห้องไหน
กูจำห้องนี้เองอะ
อ่ะ ถ้างั้นมึงจำ living room เดี๋ยวกูจำ bedroom เอิญ
ห้องน้ำไอ้สัตว์
ห้องน้ำ เลิกถู
เออ
เชี่ยไปเลยห้องน้ำวะ
ห้อง เลิกถูห้องซะด้วยไอ้สัตว์รายละเอียดน้อย
เชี่ยแม่งเลือกห้องน่ากลัวสุดด้วยเชี่ย
รายละเอียดน้อย มันจะเหลืออีกสองห้อง มันจะมีห้องครัว
รายละเอียด
มันจะมีห้องครัว
ยังไงยังไงยังไงเลยพี่ ยังไงห้องที่กูเลือกยังไงผีมันก็ต้องน้อยสุดแหละวะขอให้เป็นงั้น
เหี้ย
เฮ้ยรูปกูยังไม่เปลี่ยนเว้ยรูปกูยังเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่
เดี๋ยวมันจะมีห้องครัว เดี๋ยว มันจะมีห้องครัวกับข้างนอก
เชี่ยห้องครัวมันก็ใกล้กับเชี่ยห้องครัวมันก็ใกล้ห้องกูเลยนี่หว่า
แล้วกูบอกเลยนะ บางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นในห้องเนี้ย ตอนตอบอ่ะ เราต้องตอบอีกห้องนึงนะเว้ย มันทะลุได้เห็นปะ
ทำไมวะ
ก็ไอตรงข้างหน้าเราอ่ะมันเป็น living ใช่ปะ อันนี้เป็นห้องครัว ถ้าเกิดเราเจอสิ่งแปลกๆอยู่ในตรงนู้นอ่ะ เราต้องกดเป็น living เว้ย มันไม่ใช่ห้องครัว
เฮ้ยทำไมต้องห้องกู
ประตูมันมองทะลุได้เว้ย ถ้างั้นนะมึงต้องจำสองห้อง มึงต้องจำ มึงต้องจำ kitchen ด้วย
เชี่ยกูเลือกห้องผิดว่ะ
ถ้างั้น เฮ้ย ประตู แป๊บ มันจะเป็นอะไรวะ Fifty movement Dynamite เดี๋ยวแป๊บ ถ้างั้นเดี๋ยวกูจำ เดี๋ยวกูจำอันนี้ให้ ไอเอิญจำห้องเดียว จบ
กูหนักกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
กูจำสองห้อง
สมน้ำหน้า
ไอ้ปุนน่ะประมาณสองครึ่ง
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย ไอ้มันมีครึ่งด้วยไอ้เหี้ย
ครับนะ เพราะมันมองทะลุได้ไงแล้วตอนตอบมันต้องตอบห้องนั้นไงปัญหา มันจะเป็นอะไรได้วะ
เออเดี๋ยวกูพยายามแล้วกันนะ
เออ เราทำเท่าที่เราได้
อ่า
มึงไม่ต้องขำเพราะตอนเพราะตอนที่กูตายกูตายห้องน้ำไอสัตว์ห้องน้ำเยอะสุดด้วยตอนนั้น ตอนนั้นห้องน้ำเยอะสุดด้วย
เดี๋ยวกูพามึงตายเอง
โอเค อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวกูพามึงตายเองเพื่อน
ไอสัตว์นี่
เชี่ยรูปยังเหมือนเดิมรูปมันยังมันยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ดูเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนเลย
กูบอกไว้เลยนะจำของทั้งหมดคือทั้งหมดจริงๆบนโต๊ะบนพื้นบนผนัง
เชี่ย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 ต้นกัญชาแม่งตอนแรกตอนแรกมันอยู่แบบบนโต๊ะสักพักมันอยู่ใต้โต๊ะอะไรเฮีย
ไหน
หมูหัวเลย
<laughs> ห้องครัว
ไหนดิเฮ้ยเชี่ยคอมพิวเตอร์มาจากไหนวะ
คอมพิวเตอร์เหรอ เดี๋ยวเช็คให้เอาเปล่า
อืมลองเช็คดูดิ
เช็ค มันจะเป็น มันจะเป็นอะไรวะ object อันนี้เหรอ กูก็ลืมไปแล้ว กูระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยและแนะนำตัวเกมเนี่ยกูว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่เราไม่รู้ ห้องน้ำอ่ะ
ไอ้ตอนแรกประตู
ไม่ใช่ แสดงว่าอาจจะมีอยู่แล้ว
ห้องน้ำยังปกติอยู่นะ
ไม่ก็อย่างอื่น เพราะกูเองก็ลืมเหมือนกัน ตีหนึ่งแล้วเว้ย
เชี่ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยประตูเปิด
ระฆังวัดเหรอ
มันจะเป็นเสียงแจ้งเตือนเวลาเราผ่าน ตีหนึ่ง เราต้องเอาชีวิตรอดให้ถึงหกโมง
โอ้โห
ทำไมทำไมทำไมต้องเป็นเสียงระฆังวัดวะกูไม่เข้าใจ
มันจะได้แจ้งเตือนเราไง
<laughs>
มึงดูรูปด้วยประตูเปิดไปเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยต้นกัญชามันกลับขึ้นมาบนโต๊ะแล้ว
ไอ้ปนอ้าว
อืม
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยมันกูเป็นดอกโอเพนแม่งเลยรวมหมดด้วยว่ะ มา มึงจำด้วยนะไอ้สัส
เออกูจำได้แล้วกูจำได้แล้ว
อ่ะก็ไอ้ห้องเหี้ยเนี่ยเป็นห้องที่ไม่ควรตายเลยเว้ย
อืมแต่มึงก็ตาย
มึงมันก็ปกติดีอยู่นะ
เอิญย้ำนะทุกอย่างแม้กระทั่งผนัง ผนัง
ปกติอยู่
เกมนี้
พื้น
คนสร้างคนสร้างมันขยันเนาะ
ปกติอยู่
เออ มันเป็นเกมที่ดูเล่นง่ายนะเหี้ยแต่เล่นจริงแม่งอย่างยาก แล้วของกูมาทะลุห้องไหนวะ เดี๋ยวกูดูก่อนดิ
เอ้ยมึงดูห้องกูให้หน่อยดิ
นี่ไง living เนี่ยของมึงเนี่ย
อืมก็ยังปกติอยู่ห้องกู
โอเค
เฮ้ยเชี่ยหรือว่าเก้าอี้เอ้ยเชี่ยเก้าอี้หายไปอันนึง
ใช่เหรอ
เออ
เก้าอี้หายอันไหน
อันอันอันนั้นแม่งอยู่หน้าสุดอะตอนแรกอะตอนแรกมันอยู่ตรงข้างข้างข้างหน้าโซฟา
ข้างหน้าโซฟา ทางนั้นก็ต้องเป็นห้องนี้
เชี่ยใครขโมยเก้าอี้กูไปวะ
living อันนี้เปล่าวะ เฟอร์เฟอร์นิเจอร์เปล่าวะกูลืมแล้ว อ้าว
เก้าอี้เฟอร์นิเจอร์มั้ง
warning มึงต้องรีบหาแล้วไอสัตว์มันมีมากกว่านั้นแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วห้องไหนอะ
กูไม่รู้ไง
อ้าวเฮีย
ไม่ใช่ด้วย
อืม
ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ movement ด้วย
เอ้าไอ้สัส
ประตูมันเปิด
เชี่ ย
ประตูเปิดปะวะ
แล้วกูไม่อยากแล้วแล้วคือกูแบบไม่อยากโดน jump scare ตอนนี้ด้วยเฮียจิตใจกูยังไม่พร้อมกูเพิ่งล้างจานมาสัส
เดี๋ยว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  เดี๋ยวไอห้องเนี้ยไอเอิญมึงจำได้ปะมีอะไรมันเปลี่ยนไปไหม
จำไม่ได้ กูจำไม่ได้
ไม่ใช่ด้วย
มึง
เฮีย
กูก็เห็นมันอยู่ครบนะ
ไม่ไงบางครั้งผนังมันอาจจะเปลี่ยนไง
ไอห้องน้ำกูก็เห็น
เฮ้ยมึงดูห้องกูใหม่ดิห้องกูห้องกูแม่งยากสุดอะมึงดูห้องกูใหม่
ผนัง ผนังก็ปกติ
ถ้างั้นมึงต้องสองห้องนี้
ห้องเชี่ยนี่ไอ้เชี่ยรูปภาพเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนเฮีย
รูปภาพเปลี่ยนเหรอ ถ้างั้น
รูปภาพดำๆบอก
เออถ้างั้นก็ต้องเป็น
เออตอนแรกมันเป็นรูปภาพรูปภาพหินอะไรสักอย่างอะแม่งเปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้
paint painting อันนี้ อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอ้า
ก็ painting มันก็คือรูปอะหรือเงาวะ shadow เหรอ
เออมึงลองเอา shadow ไปดิ
shadow เหรอวะ
ห้องน้ำก็ยังปกติ
เฮ้ย
ทำไมห้องกูเหมือนจะมีปัญหาวะ
อ่านเหี้ยแพ้แล้วไอ้สัตว์ อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูมันมีกี่อย่าง มันมีสิ่งปกติมากเกินไป mission fail เดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวเรารอดู มันจะมีบอกอยู่ว่าเราเจอกี่อันไม่เจอกี่อัน แค่เนี้ยเกม แต่แม่งยาก เอ้ย missing missing missing
เกมเกมที่มึงเล่นทำกูเครียดวันนี้
อย่าว่าแต่มึงเลย
<laughs> คนอยู่หน้าจอคอมหน้าเครียดกว่าไอ้
ไอ้สัส
รับ jump scare ไปเลยเต็มเต็มไอ้เหี้ย
คือกูเห็นตัวหนึ่งอะมันมีตัวหนึ่ง นี่ไงไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีนี่อยู่ไง
เอเลี่ยน
เหี้ย
แล้วเรามองไม่
เอเลี่ยนเอเลี่ยนชื่อเอเลี่ยน
เรามองไม่เห็นเว้ย ทำไมมันไม่พากูไปนั่น มีหกเจอสอง
โอ้โห
โอ้โหมีหกเจอสอง เฮ้ยแปลว่าไอ้ที่กูเดาโง่ๆไปถูกอะดิ
แป๊บนะแป๊บนะ
โอ้ยเนาะมันก็โผล่มาเยอะนะแล้วภาพมันขาวดำกูไม่รู้ด้วย ลีชีเหรอ
ไม่แล้วคือแบบเวลามันจะไปไหนมันไม่บอกไงอีเนี่ย เนี่ยมันปิดไมค์ชัวร์อะไรเงียบกริบขนาดเนี้ย
กลับมาแล้วพวก ลืม
เออ
ลืม ลืม
ไอ้ปุน
อะไร
ถ้าไอรีมาแล้วทักไปบอกด้วยกูออกแล้ว
โอเค เอ้ยเดี๋ยวกูใช้มันตอนไหนวะ
อ่ะกูเดินกลับมาไล่เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมเมื่อกี้เนี้ยไอ้แบบยังไงตอนตอนที่มึงไปใช่ปะ
เออ
แล้วพอแบบไอเอิร์นอ่ะมันบอกว่าเออไอปูนถ้าแบบไอรีมันกลับมาแล้วอ่ะทักไปบอกกูด้วยแล้วคือมึงเสือกมาตอนที่แม่งออกไปพอดีเลยไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าหี
ไอ้เหี้ยออกไปปุ๊บไอรีมันเข้ามาโอเคกูกลับมาแล้ว
อีส้นตีน Fuck you
เฮ้ย
เกลียดเกลียดบอกเลย
เดี๋ยวเราไปเล่นบ้านใหม่ก่อนมันมีสองด่าน อันแรกที่เราเล่นคือบ้านเก่า บ้านใหม่ เฮ้ย
แค่ <coughs> เอ้ยเมื่อกี้เราเจอบ้านไหนนะ
บ้านเก่า
โอ้แค่บ้านเก่ากูจะไปไม่รอแล้วมึงจะเอาบ้านใหม่เหรอ
ลองดูก่อน บ้านใหม่ โว้ยกดผิด
โอ้โหไอ้เหี้ยลี
ชี้เนี่ย
สองสี่
ไอ้เหี้ย
มีหกอย่างต่ำ
ดูห้อง
ไอลี
คนละ
ด้วย
แม่งยากกว่าบ้านเก่าอีก
สอง
ควยเหอะลี
ลีไหนมึงลองพากูดูห้องห้องดิเผื่อไอ้ห้องนี่มันจะยากให้ห้องเดียว
มีอันนี้อันนี้มาทะลุข้างนอกด้วย
โอ้โหอัตรู้ห้องอีกแล้ว
living living
โอ้โห
kitchen
อีสัตว์ลี โคตรเหี้ยเลย
toilet corridor
กูเจาะจงแค่ห้องน้ำกูเอาแค่ห้องน้ำ
อืม โอ้โหแล้วมึงดูแล้วมึง
มึง
แล้วมึงดู แล้วมึงดูรูปแล้วมึงดูรูป
กูเอาแค่ห้องน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันมีประมาณเจ็ดรูปอ่ะ
มีหกห้อง โอ้โหเจ็ดลูกบาปล่อยชาย
เดี๋ยวก่อนยังไงก็ตามอ่ะมันจะมันจะแบ่งได้สองสองสองอยู่แล้ว พอห้องนอนอ่ะมันนับเอาไซส์ด้วย เนี่ยคือเอาไซส์ <laughs> เนี่ยคืออะไรปะ
บ้านตรงข้ามเหรอ
เออข้างนอก
ไอลีมึงเอามือปิดไมค์ไว้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยินส้นตีนอะไรเลย
ทำไมไม่ค่อยได้ยินเหรอ
เออ
แป๊บ ถ้างั้น ถ้างั้นก็ทางทางต้องใช้วิธีเด็กเกียร์แล้ว เย็นได้ยินป่ะ
ได้ยินอยู่ นิดนึง
แสดงว่าพัดลมกูแรงไรห่า โหแล้วกูต้องมาจ้องหน้าจออย่างใกล้เลยตอนเนี้ย
เอ้ยกูเอากูเอาห้องห้องครัวห้องครัว
ห้องครัวกับอะไร
กูเจาะจงแค่ห้องน้ำ
ห้องครัวกับอะไร
<laughs>
เพราะว่าเพราะไม่ว่า
กูเอาให้แค่อ่ะทำไมต้องมีมีกิมมิทำไมของกูต้องมีกับอะไรด้วย
ไม่มันมีหกใช่ป่ะมันมีเอาไซด์ด้วย
อืม
มันจะเป็นสองสองสอง
อ๋อจำจำคนละสองเหรอ
เออ ไม่ว่ามึงจะยังไงก็ตามมึงต้องได้
ยังไงกูก็ไม่เอา living room อ่ะยังไงกูก็ไม่เอา
สอง กดผิดอีกแล้ว ถ้าเกิดจะเอาฉากเสียวสุดคือ corridor
ไอ้สัตว์มึงดูดิแล้วผีมันจ้องหน้าอยู่อย่างเงี้ย
corridor เสียวสุด ลองลงมาคือ living
เออกูไม่เอา
เป็นสอง
living กูเอาห้องนอนห้องนอนของนอน
ถ้างั้น เดี๋ยวถ้างั้นนะ
sleep อะ sleep อะ
ถ้างั้น
สวี sleep room อะ
<laughs> ถ้างั้น
<laughs> เหี้ย
ถ้างั้นเดี๋ยวกูเอา living กับ corridor
เชี่ยน่ากลัวชิบหายพลิจอ
โอเคป่ะ เฮ้ยหลุมดำหลุมดำ
เฮ้ยใช่หลุมดำหลุมดำ
หลุมดำ
เชี่ยกำเนิดในห้องว่าหลุมดำ
อันไหนวะ อันไหนวะ
ไปไกลเลย
คาโดคาโด
บ้าน
anomaly อ่ามันคืออะไรวะ กูไม่รู้ด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วย เข้ามาแต่ไม่ได้เล่น
เอาแล้วมึงไป
ไม่รู้อะแต่ข้ามไปก่อนก็ได้ กันเสียว
เอ้ามึงข้ามมึงข้ามหลุมดำที่อยู่ในบ้านมึงอย่างนี้เลยเหรอวะ
ไม่กดไปแล้ว ไม่ใช่ด้วย
อ๋อ
extra object เหรอ เนี่ย มันคือ extra object เหรอ หรืออะไร กูไม่รู้
เออแต่ตามเจ็บก็ไปละ
มันคือสิ่งของเพิ่มเติม
แน่ใจว่าหลุมดำคือสิ่งของอะ
มันไม่ใช่อยู่แล้วไง
<laughs>
มันไม่ใช่อยู่แล้วไง เฮ้ย เดี๋ยว รื้อฟื้นก่อน ใครจำห้องอะไรมั่ง เดี๋ยวกูเอา living กับ corridor ให้
กูขอห้องน้
โอ้ย
ใช่
อ๋อเมื่อคืนนี้ เอาห้องน้ำกับอะไร
เอ้ยเมื่อไหร่มันจะไปแก้ปัญหาหลุมดำวะเนี่ยหลุมดำอยู่ในบ้านเลยนะเฮ้ย
<laughs> ห้องน้ำกับอะไร
ำกูยังไม่รู้เลยมีเหี้ยอะไรบ้างที่พวกมึงเอาไปแล้ว
ถ้าเกิดไอ้ปุนเลือกห้องนอน ไอ้ปุนจะได้เอาไซส์
โอ้
ถ้าเกิดถ้าเกิด
ใช่ไอ้ แล้วทำไมห้องนอนต้องมีหลุมดำด้วยวะ
ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดมึงบอกมึงเลือก toilet ยังไงก็ตามมึงต้องได้ kitchen
Skibidi Toilet เหรอ
ยังไงก็ตาม
เอ้ยเอ้ยหลุมดำหายแล้วหลุมดำหายแล้ว
ใช่ไงก็เรา report ถูกแล้วไง ถ้างั้นกู living กับ corridor ไอ้ปุนมึงห้องนอนกับ outside
กับห้องครัว
ทั้งหมด ข้างนอกทั้งหมดนะ
อ่าฮะ
ส่วนไอเอิญก็ ห้องน้ำกับห้องครัว
โอเค
เงา
เงา
เฮ้ยเอ๊ะเฮ้ยมีเงามีเงามีเงา
กลัวไม่ใช่เงา กลัวผี
เออกลัวไม่ใช่แค่เงาอะมันก็ลอยเข้ากล้องเลย
ฮะ
ห้องน้ำยังปกติอยู่นะที่เห็นอะ
อืม เนี่ยไอ้ปุนมึงจำด้วยสิ่งของอ่ะ
อืม แต่ห้องแต่ห้องครัวมันไม่ปกติอะ
อ้าว อ๋อ เลือกผิด มันน่าจะเป็นผีแหละ ห้องน้ำที่ไหนมันจะมีไอ้ไอ้ไอ้กระถางต้นไม้วะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ปูน
อยู่
เชี่ย
มัน
ที่อ่างเนี่ย
ห้องน้ำมีเวทเฮ้ยห้องน้ำมีเวท
ฮะ เออโกด
ไอ้เหี้ยเวทยกน้ำหนักไอ้สัส
สัตว์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยลีลีลีกลับไปที่ห้องน้ำใหม่ดีเมื่อกี้
อ่ะ มีอะไรที่มันแปลก
แป๊บนึงนะ
อ่ะ
ขอดูก่อนเมื่อกี้ โอเคไปได้มึงยังปกติอยู่
ปกตินะ
โอเค
แล้วห้องนอนกูอะ
ดูเลย อยากดูข้างนอกด้วย
บ้านใหญ่ขึ้นเหรอไม่ใช่หรอก
เหี้ย
จำรูปไว้ด้วย ของกูอาจจะยากสุด
โอเคยังเหมือนเดิม
กู living living กีตาร์สอง สองสี่
แล้วห้องกูอยู่ไหนวะเนี่ยหาห้องกูดิอีกห้องหนึ่งอะ
ไม่ของมึงคือข้างนอกคือตรงนี้เป็นต้นไป หน้าต่างอ่ะพูดง่ายๆ
อืม หน้าต่างกูยังปกติอะ
เออเนี่ยก็ตรงเนี้ย
แป๊บนึงกูขอจัดการห้องนี้ก่อน
เออ ไม่ก็มึงแคปรูปไว้ก็ได้
เออไอ้เหี้ยจดจำยากที่หาย เรียบร้อย
แต่คือกูไม่มีโทรศัพท์ไง โทรศัพท์กูชาร์จอยู่
ห้องครัวนี่แม่งหรูจังวะมีถังไวน์ด้วย
เออว่ะ มึงจำได้นะข้างนอกอ่ะ
อืม
แต่กูข้องใจกับกระถางต้นไม้ว่ะ
มึงมึงลองกดรหัสต้นไม้ดิ
เอ้ยเผื่อแบบล้างหน้าล้างล้างหน้าแล้วมึงว่างแบบเอามือไปกวาดน้ำแล้วก็ไปเข้ากระถางต้นไม้อะไรเงี้ยต้นไม้มันก็โตไปเรื่อยๆไง
ฮะ
เพื่อ
กูขอด้วย
กูไม่รู้
กูขอด้วย รอบเดียวถ้าเกิดไม่ใช่คือกู ไอ้นั่นแหละ Extra Object
มึงมึงเอากระถางต้นไม้กับอีกระป๋องน้ำลองดิไอ้เหี้ย
นี่ไง
<laughs> กระป๋องน้ำ
นี่ไง Extra Object เนี่ย
เออแล้วใครมามันมากินน้ำในห้องน้ำวะ
มีแล้วเหรอ
ทุเรศ
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
คำเตือนตอนนี้มันมีสิ่งผิดปกติมากมายอยู่ในบ้านของเรา
เฮ้ยพี่ลี่ลี่ลี่กูเห็นกูเห็นอะไรบางอย่างเออ
กองยืดกองยืด กองยืดกองยืดกองยืด คาเมล่าอึ๊บ
เฮีย กล้อง
ยืดเลย
ในห้องนอนกูห้องนอนกูห้องนอนกู
ห้องนอนมึงกำลังรอ report อยู่แป๊บหนึ่ง
ห้องนอนกู
แป๊บนึงกูขอไปดูห้องครัวก่อนแป๊บนึงนะ
อ่าได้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 อ่า
เออห้องครัวไม่ชอบมีปัญหาไม่รู้เป็นไร
อ่าเนี่ยเลยอ่ะเดี๋ยว bedroom กูเลิกถุดแล้ว มันจะเป็นอะไรวะ ใช้เดินมันนี่เว้ย
เฮ้ยลี
ฮะ
และไอ้แสงที่มันอยู่ตรงห้องครัวนี่คืออะไรไอ้แสงที่มันอยู่ตรงหม้ออะไรทุกอย่างอะ
ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไร
แล้วมึงลอง report ไปดิ light อะไรทุกอย่างอะ
ไม่เว้ยและไอ้ชิ้นมันคืออะไรวะ กล้องมันยืดอ่ะ เฮ้ยหรือมันยืดจะเอาก็ไม่ใช่ดิ Light intruder เหรอ Object movement ก็ไม่น่าใช่ กูไม่รู้กู report มั่วแล้ว corridor ไม่ได้จำเลยบอกเลย corridor เนี่ย
ผีก็ยังเหมือนเดิมผีมันก็ทำ
เออผีเหมือนเดิม โอ้ยสัตว์พ่อมึงอะ detention
เฮ้ยไปไปไปที่ห้องครัวห้องครัวไอ้แสงไอ้แสงตรงนั้นอะไอ้แสงตรง
หม้อ
หม้ออะ
กูกดผิด เฮ้ย
ชี้อ่ะรู้นี่คือซุปวิเศษของพ่อไอเติร์น
ทุเรศ
ซุปวิเศษ
เดี๋ยวกูจะฟ้องไอ้เตือนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
กูพูดเล่นเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าไลท์
มึงแต่กูไปดูจากรูปเมื่อกี้ห้องครัวแบบทุกอย่างก็ดูปกติเลยนะเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ตูดใช่ไหมบอกกูที
มึง มึงเมื่อกี้ใครอ่ะ
ไอ้ปุนไอ้ปุน
เมื่อกี้ตูดเห็นตูดอย่างเดียวเห็นตูดเลยโฟกัสที่ตูดอะ
ไอ้ปุน ไอ้ปุน ไอ้ปุนอปตกรรม
ไอ้ปุณมึงว่าหลับเมื่อกี้
อะไร
intruder เลย
เออใช่เลยเฮ้ยไม่ใช่เอลี่เอลี่เอลี่ไอ้นั่นไอ้นั่นต้องไปไอ้นั่นแน่ๆอากะกุยอากะกุยอากะกุย
อย่างเดียว หึ ดูใหม่ไหมดูใหม่ไหม
อากะกุยอากะกุย
มึงเอาแม่งออกไปเหอะไอ้เหี้ย
ออกแล้วออกแล้วเนี่ยออกแล้วออกแล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงจะเอามึงจะเอาเกมไว้ในบ้านไม่ได้นะ
เชี่ยรูปไม่ได้จำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถูกลังไม่ได้จำไม่ได้จำเชี่ยเลยเลย ไฟ ไฟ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  ไฟ ไลท์ แป๊บ อ่ะจะจะเอาห้องไหนต่อไปพิเศษไหม
ห้องห้องน้ำห้องน้ำมันไปยังห้องน้ำไปยัง
ไปแล้ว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 มันมันมันเลือกอปตกรรม
ห้องครัว
ห้องครัวอ่ะได้เลย ได้อีกหนึ่ง เอาวะ อ่ะห้องครัว
เฮ้ยทำไมบ้านใหม่แม่งได้เยอะจังวะบ้านเก่าแม่งไม่ได้เลยเลย
<laughs>
ห้องครัวก็ยังดูปกติอ่ะอีดอก
ลำโพง
อืมแต่ซุปมันก็ยังเรืองแสงได้อยู่อะ
เออ <laughs> เนี่ยแหละสิ่งที่เรียกว่าเกม
แล้วห้องนอนวะ
ห้องนอนอ่ะเอาเลย
อืม
ตรงนี้มันมีหนังสือป่าวะตรงเนี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีมึงเอาหนังสือออกไปดิ
เนี่ยเพราะว่ามันมีสองอันนะแต่อันนี้มันไม่มี รูปก็ไม่น่าปิด
ไม่มีหนังสือมึงเอามึงมึงมึงกดไปเลยหนังสืออะ
หนังสือใช่ปะถ้างั้นต้องเป็น <coughs> เดี๋ยว bedroom เอ่อ object movement มันต้องจดจำรูปจริงๆอ่ะไม่จดจำคือไม่ได้เลย ไม่ใช่ด้วย
เชี่ย
แสดง
ทั้งบ้านเนี่ยกูไม่หลอนนะ
แสด
กูรูปรูปผีมันก็หลอนตอนนี้รูปผีมันกลายเป็นอันดับสองแล้วแต่ตูดของชายคนนั้นมันยังจดจำในใบหน้ากูตลอดกาล
<laughs>
อีสัตว์
Living room
แล้วมา ดีนะไม่หันหน้ามา
คือ ถ้าเกิดเรายืน
ลีกูขอห้องครัวอีกรอบดิ
หันหน้ามากลายเป็น
ถ้าเกิด
หันหน้ามากลายเป็นอากะกูอากะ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 
ไอ้เหี้ยตายแล้วไอ้สัส
ห้องครัว แบบ
จบแล้วเฮ้ยแต่บ้านใหม่เราทำได้ดีกว่า
จริง
อืม
กูรู้แล้วเรามีเทคนิคหนึ่งเว้ย กูเปิดห้องที่พวกมึงอยากจำอะแล้วพวกมึงแคปรูปไปเลย
ฮะ กูแคปไปแล้วห้องครัว
เออเอเอิญห้องครัวกับห้องน้ำ
อือฮึ
เอ๊ะหรือว่าห้องห้องที่มีปัญหามากที่สุดคือห้องน้ำวะ
นั่นแหละคือสิ่งที่กูคิด
หรือไม่อีกทางหนึ่งก็เป็นห้องมึงเว้ยเลย
เออ แต่ด้วยความที่ว่าเราเราแทบไม่ได้จำอะไรเลยอะเข้าใจปะ
กูขัดใจตรงที่มีต้นไม้อยู่ในอ่างล้าง
สถิติดี
อ่างอ่างอาบน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
หาเจอได้ห้าจากเก้า
อุ้ยห้าเก้า
อยากจะลองเห็นภาคสองไหม
ก็ ไม่เอาอ่ะมึงบอกว่าภาคสองยาก
เออถ้างั้นรอภาคหนึ่งก่อนสัก